สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอปทางรัฐนะครับอยู่ดีๆนะครับแอปทางรัฐแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ นโยบายความปลอดภัยทางรัฐโปรดปิดการใช้งาน USB Debug และ wireless Debug ที่เมนูทางเลือกผู้พัฒนาที่หน้าตั้งค่าในมือถือของท่านเพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการทางรัฐ มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่า เมนูทางเลือกผู้พัฒนามันคืออะไร เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ เมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับเอาไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับหาจุดบกพร่อง USB นั่นเองนะครับหรือบุคคลทั่วไปนะครับที่ต้องการจะ แก้ไขโทรศัพท์ของตัวเองนะครับอย่างเช่นแก้ไข GPU ให้มันแรงขึ้นนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมหนักๆนะครับสามารถแก้ไขในเมนูนี้ได้นะครับทางเลือกผู้พัฒนานะครับทีนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเอาไว้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดแอปทางรัฐได้นะครับมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ นะครับ นอกเหนือจากแอปทางรัฐแล้วนะครับแอปธนาคารก็ไม่อนุญาตให้เปิดนะครับในขณะที่เราเปิด เมนูทางเลือกผู้พัฒนาเอาไว้นะครับเพราะว่านะครับ เมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับมันสามารถแฮ็กข้อมูลหรือเข้าถึงข้อมูลแอปธนาคารแอปทางรัฐของเราได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องเข้าไปปิดก่อนนะครับเราถึงจะเปิดใช้งานได้นะครับ สำหรับวิธีการปิดนะครับแอปทางรัฐก็บอกอยู่แล้วนะครับให้เราไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์บางรุ่นนะครับมันอาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับอาจจะใช้ชื่อเรียกว่า ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับหรือบางคนก็ขึ้นแบบว่านักพัฒนาแอปนะครับหรือเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้นะครับตัวเจ้าปัญหานะครับที่เราเปิดเอาไว้เห็นไหมครับแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ แต่นะครับ เราต้องไปปิดที่ตัวใหญ่ของมันนะครับก็คือเมนูใหญ่นะครับเมนูนี้เลยนะครับถ้าเราปิดเมนูนี้นะครับอันนี้มันก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ USB เห็นไหมครับ ให้เราปิดเลยนะครับ ปึ๊บ ปิดเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับไปนะครับกลับไปที่แอปทางรัฐนะครับ ดูนะครับว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้ไหม เห็นไหมครับ มันสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไปปิด เมนูพัฒนาแอป หรือเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ โทรศัพท์บางรุ่นมันก็ เรียกชื่อกันแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนก็งงนะครับว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มีนักพัฒนาซอฟต์แวร์ทำไมไม่มีนักพัฒนานะครับ จริงๆแล้วมันเป็นความหมายเดียวกันนะครับสำหรับวิธีการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่ อยากจะไปแก้ไขโทรศัพท์ของตัวเองนะครับ ให้มันแรงขึ้น ให้แรมมันแรงขึ้น หรือว่า GPU ให้มันแรงขึ้นนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมหนักๆนะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเข้าไปปิดนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถที่จะเปิดแอปทางรัฐได้นะครับ แล้วก็แอปธนาคารนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ และข่าวสารดีๆ ที่มีสาระนะครับ จากผมคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ